สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ ทวนกระแสข่าว เขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรมานำเสนอครับ ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เป็นการล้างบาปด้วยไฟให้เณรบวชใหม่ คดีที่ 36 สวขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่า ความเป็นนายกรัฐมนตรีของแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 และประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่ จากกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ที่มีเนื้อหาพาดพิงแม่ทัพภาคที่ 2 รวมถึงมีพฤติกรรมบ่งบอกเป็นคนทรยศขายชาติ ทำให้กระทบอธิปไตยไทยกองทัพประชาชน พร้อมขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมมีมติ 9-0 ให้รับเรื่องไว้พิจารณา ส่วนขอให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ศาลมีมติ 7-2 เสียง อย่างไรก็ตามตุลาการเสียงข้างน้อยก็เห็นด้วยกับการสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่สำคัญ 3 ประการคือ 1. ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ความมั่นคง 2. การต่างประเทศ 3. การคลัง ซึ่ง 3 ประเด็นที่ตุลาการเสียงข้างน้อยมีความเห็นให้หยุดปฏิบัติหน้าที่คือหัวใจสำคัญของคดี กล่าวได้ว่าศาลมีมติเป็นเอกฉันท์ในกรณีที่ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เพียงรายละเอียดแตกต่างกัน ตุลาการเสียงข้างมากคงเห็นว่า ผู้ถูกร้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจะเกิดความเสียหายมากกว่านี้ ส่วนตุลาการเสียงข้างน้อยท่านคงเห็นว่าให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปเหมือนสัญลักษณ์ว่าเรายังมีนายกรัฐมนตรี แต่หน้าที่หลักคือความมั่นคงการคลังและต่างประเทศต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ มองจากมติตุลาการทั้ง 9 ท่านวิเคราะห์แบบชาวบ้านอาจบอกได้ว่า นางสาวแพทองธารอาจต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีไปตลอดกาล และนางสาวแพทองธารอาจพบกับชะตากรรมเลวร้ายเหมือนเศรษฐาทวีสินที่ศาลพิจารณาว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง นอกเหนือจากนั้น นางสาวแพทองธารอาจพบชะตาเลวร้ายคล้ายกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินจำคุก 5 ปี เนื่องจากนางสาวแพทองธารยังมีเรื่องถูกร้องการใช้งบประมาณผิดประเภทซึ่งอยู่ระหว่างปปช.สอบสวนดำเนินคดี นางสาวแพทองธารคุณหนูเศรษฐีหมื่นล้านผู้มีความมั่นใจในตัวเองสูงและไม่สำนึกในความผิดที่เธอทำบ่งบอกได้จากที่เธอแถลงหลังจากศาลมีมติให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ว่า น้อมรับคำพิจารณาของศาลทุกประการและจะใช้เวลาชี้แจงให้ดีที่สุดว่า ดิฉันทำไปด้วยเจตนาดีเพื่อให้เกิดความสงบสันติและขออภัยที่วิธีของฉันอาจทำให้หลายท่านไม่ถูกใจไม่สบายใจ คำพูดทำนองนี้แสดงให้เห็นว่านายกไม่มีวุฒิภาวะ ไม่รู้วิธีบริหารและพิธีการทูตกับต่างประเทศ เหนือสิ่งอื่นใดเธอไม่เข้าใจวลีที่ว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาว่าหมายถึงการกระทำของบุคคลสามารถบอกถึงเจตนาที่แท้จริงของบุคคลนั้นได้ โดยพิจารณาจากพฤติการแวดล้อมของการกระทำนั้นๆซึ่งเจตนาเป็นเรื่องที่อยู่ในใจยากที่จะหยั่งรู้ได้การพิจารณาจากกรรมจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการวินิจฉัยเจตนา นางสาวแพทองธารไม่ได้สำเนียกว่าศาลและสังคมไทยวินิจฉัยเจตนาของเธอจากการกระทำไม่ใช่คำพูด เช่นกรณีที่เธอปรับคณะรัฐมนตรีโดยมีชื่อเธอควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้มีสติปัญญาวินิจฉัยเจตนาว่า นางสาวแพทองธารเลี่ยงบาลีอยากร่วมอยู่ในรัฐบาลต่อไป มิบังควรเหมาะสมหรือไม่เกินสติปัญญาของเธอจะนำไปพิจารณา ผู้มีสติปัญญาวินิจฉัยได้ถึงเจตนาว่า เธอแต่งตั้งตัวเองเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมควบตำแหน่งนายกเพราะคลังสมองพรรคเพื่อไทยแนะนำว่า เมื่อศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเธอก็สามารถปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีวัฒนธรรมได้การกระทำแบบนี้ทุกคนรู้เจตนาว่า นางสาวแพทองธารจะยื้อเวลาเป็นรัฐบาลให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะสำเนียกว่าไม่เกิน3 เดือนจากนี้ตระกูลชินทั้งเธอและบิดาจะถูกลบออกจากสารบบการเมืองไทยไปตลอดกาล ดังนั้นนางสาวแพทองธารยื้อเวลาให้นานที่สุดโดยไม่สนใจว่าบังควรเหมาะสมหรือไม่ อดีตสวสมชายแสวงการทักท้วงว่า นางสาวแพทองธารถวายสัตย์ปฏิญาณในฐานะรัฐมนตรีไม่ได้ เนื่องจากศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในข้อหาฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรง แม้แต่สำนักข่าว AP ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อเมริกายังกล่าวว่า ไม่ชัดเจนว่าแพทองธารถวายสัตย์ได้หรือไม่ หลังจากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องสวไว้พิจารณาและสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ สื่อต่างประเทศทั่วโลกพากันเสนอข่าวนี้และให้น้ำหนักไปที่ชะตากรรมของแพทองธารซึ่งประมวลคร่าวๆมาให้ฟังดังนี้ สำนักข่าวรอยเตอร์ สรุปหัวข้อโปรยข่าวว่า นี่เป็นการล้างบาปด้วยไฟสำหรับเณรบวชใหม่ซึ่งเป็นละอ่อนทางการเมือง ที่ถูกผลักเข้าสู่อำนาจในฐานะนายกอายุน้อยที่สุด เธอเข้ามาแทนที่นายเศรษฐาทวีสินที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นจากหน้าที่เมื่อปีกลายในความผิดเดียวกับที่แพทองธารถูกกล่าวหา ทักษิณชินวัตรบิดาผู้ทรงอิทธิพลของเธอก็ตกเป็นจำเลย2คดี ที่ต้องขึ้นศาลคดีละเมิดมาตรา 112 ในวันเดียวกัน ที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้แพทองธารลูกสาวหยุดปฏิบัติหน้าที่ ถือเป็นการทดสอบครอบครัวที่ครอบงำการเมืองไทยมากว่า2ทศวรรษ และเพิ่มความกดดันรัฐบาลที่ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ท่ามกลางเพลิงแห่งปัญหาที่โหมกระพือรอบด้านในห้วงเวลา10 เดือนของนางสาวแพทองธาร เธอถูกสังคมมองว่าไม่มีวุฒิภาวะและด้อยสติปัญญาไม่มีความรู้ความสามารถในการบริหารประเทศ สำนักข่าว CNN โปรยข่าวว่า นางสาวแพทองธารอาจถูกปลดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังพิจารณากรณีเสียงสนทนาของเธอกับฮุนเซน เธอถูกมวลชนกดดันให้ลาออกจากข้อครหาร้ายแรงที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกไป ทำให้รัฐบาลสั่นคลอน ที่หลายฝ่ายจับตาว่ารัฐบาลแพทองธารจะอยู่รอดหรือไม่ ที่นายกรัฐมนตรีเรียกฮุนเซนเป็นลุงและบอกฮุนเซนว่าอย่าไปฟังทหารที่เป็นฝ่ายตรงข้ามลุงต้องการอะไรจะจัดให้ นางสาวแพทองธารชี้แจงว่ามันเป็นเทคนิคของการเจรจาของเธอเพื่อลดความตึงเครียด นางสาวแพทองธารถูกดำเนินคดีในศาลเดียวกับที่ยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล10 ปี สำนักข่าว AP รายงานว่า ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่จากกรณีคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์กับผู้นำกัมพูชา ตุลาการศาลลงมติเป็นเอกฉันท์9-0 ให้รับเรื่องที่สวร้องว่าเธอมีพฤติกรรมฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงไว้พิจารณา ในขณะที่ตุลาการ7-2 เสียงให้เธอหยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างศาลพิจารณาและให้เวลาเธอ15 วันจัดการชี้แจงข้อกล่าวหา นางสาวแพทองธารเผชิญกับความไม่พอใจของสังคมไทยอย่างรุนแรง ในกรณีเธอบริหารจัดการความขัดแย้งไทยกัมพูชา ที่ถึงขั้นปะทะกันเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ซึ่งทหารกัมพูชานายหนึ่งได้เสียชีวิต คลิปเสียงที่หลุดออกมาในขณะที่เธอทำหน้าที่ทูตเจรจากับฮุนเซน สร้างความไม่พอใจให้กับคนไทยรุนแรงขึ้นเป็นทวีคูณ ประชาชนชุมนุมขับไล่เธอในที่สาธารณะ นางสาวแพทองธารชี้แจงว่าเธอพยายามทำอย่างไรก็ได้ให้หลีกเลี่ยงปัญหา ทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้ปะทะกันด้วยอาวุธ เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสีย เธอกล่าว แพทองธารควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในการปรับคณะรัฐมนตรีที่ประกาศเป็นทางการไม่กี่ชั่วโมง ก่อนศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ยังไม่ชัดเจนว่าเธอสามารถถวายสัตย์ปฏิญาณหรือไม่ ความโกรธแค้นรุนแรงที่เธอพูดถึงแม่ทัพภาคที่2ว่าเป็นคนของฝ่ายตรงข้ามเพื่อเอาใจฮุนเซน แพทองธารกล่าวว่าเธอพูดอย่างนั้นเพื่อลดความตึงเครียดชายแดน แต่คำพูดของเธอไม่อาจลบล้างความโกรธของฝ่ายอนุรักษ์นิยมรักชาติได้ ประชาชนหลายหมื่นคนประท้วงขับไล่แพทองธารเมื่อวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน นอกจากความไม่พอใจของประชาชน เธอยังถูกร้องถูกฟ้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติอีกหลายข้อหา หากปปช.ชี้มูลความผิด เธออาจถูกฟ้องให้พ้นจากตำแหน่งเหมือนอดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐา สื่อต่างประเทศที่ไม่เคยให้ความสนใจในตัวแพทองธารพากันเสนอข่าว ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในทำนองรู้ล่วงหน้าว่า เธอและบิดาต้องพบชะตากรรมเลวร้ายเหมือนอดีตนายกรัฐมนตรีในเครือข่ายทักษิณ5คนที่ผ่านมารวมทั้งทักษิณชินวัตรที่ถูกดำเนินคดี2ข้อหาหนักหนาสาหัสรอศาลลงทัณฑ์ที่นับวันถอยหลังได้ แพทองธารมีเวลา 15 วันส่งคำชี้แจงต่อศาล พิเคราะห์จากนิสัยถาวรของเธอและบิดาคาดว่าแพทองธารขอเลื่อนเวลาส่งคำชี้แจงต่อศาลเพื่อยืดเวลาเป็นรัฐบาลให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถึงแม้เธอพยายามยื้อเวลาหลายฝ่ายคาดหมายว่าศาลต้องพิจารณาสรุปคดีอย่างช้าภายใน 3 เดือนหลังจากวันที่ศาลรับพิจารณาคดี การยื้อเวลาของแพทองธารจึงเป็นสวรรค์ส่องเพลงที่หงหรือห่านร้องก่อนตาย สุทินวรรณบวร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า
สวัสดีครับ
ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ